ความรักของหม่อมศรีพรหมา สตรีผู้ปฏิเสธรักของรัชกาลที่ห้า หม่อมศรีพรหมากรีดากรเนี่ยเธอเกิดมาเป็นธิดาของพระเจ้าน่านนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยเติบโตในราชสำนักสยาม ท่ามกลางเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าครับ ซึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเธอได้ปฏิเสธรับรักของพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ จนในรัชกาลถัดมาเนี่ย จึงได้เป็นชายาของหม่อมเจ้าสิทธิพรกรีดากรครับ ความรักของสาวน่านกับหม่อมเจ้าองค์นี้เนี่ยตราตรึงขนาดที่ว่าแม้ว่าหม่อมเจ้าสิทธิพรจะสิ้นชีพิตักใสไปแล้วนะครับ เธอก็ยังรับรู้ได้ครับว่าท่านกลับมาหาเธอเป็นนิจครับ จนปัญญาชนสยามอย่างอาจารย์สศิวรักษ์เนี่ยถึงกับยกย่องบุคคลทั้งสองว่าเป็นคู่ชีวิตในอุดมคติเลยก็ว่าได้ครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่านะครับ เรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆที่ผมปิงปองจะเอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกันเป็นประจำครับทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast แล้วก็ Facebook และ TikTok ในชื่อคนติดเล่านะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม รวมถึงกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทาง YouTube Channel ด้วยนะครับ ถ้าจะกรุณากดไลค์ในแต่ละคลิปด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ คุณผู้ฟังครับ พอดีกับช่วงที่ผมกำลังทำคลิปตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งก็เป็นเดือนแห่งความรักนั่นแหละครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะหาเรื่องราวของความรักที่น่าสนใจที่ตกหล่นอยู่ในร่องรอยของประวัติศาสตร์และก็กาลเวลาเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังกับทุกท่านครับ แต่ก็ต้องยอมรับแหละครับว่าเจ้านายหลายพระองค์นั้นก็มีเรื่องราวของความรักที่น่าสนใจแหละครับ ไม่น้อยเลยล่ะ แต่ว่าหลายพระองค์นั้นนะผมก็เคยได้เล่าเรื่องราวของพระองค์เหล่านั้นไปแล้วนะครับ รวมถึงเรื่องราวความรักในหลายเรื่องนั้นเนี่ยก็ไม่ได้สมหวังสวยงามมากนักหรอกครับ กระทั่งจนได้อ่านเรื่องราวของเจ้านายพระองค์หนึ่งครับ ซึ่งถ้ายกเรื่องราวในชีวิตของท่านเนี่ยมาเป็นวาระของเดือนแห่งความรักเนี่ยก็ดูจะเข้าทีครับ แล้วก็ไม่ขัดเขิน นั่นก็คือเรื่องราวของหม่อมศรีพรหมานี่แหละครับ ผมได้ข้อมูลจากเอกสารหลายที่นะครับ โดยเฉพาะบทความของคุณกสิดิษฐ์อนันทนาธรนะครับ ที่ The หนึ่งศูนย์หนึ่ง World นะครับ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ นะครับ หม่อมศรีพรหมาหรือว่าเจ้าศรีพรหมาเนี่ย นามเดิมก็คือเจ้าศรีณน่านนะครับ ท่านเป็นธิดาของพระเจ้าสุริยพงศ์พริตเดชนะครับ เป็นเจ้าผู้ครองนครน่านครับ กับแม่เจ้าศรีคำครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันสี่ ร้อยสามสิบเอ็ด ในแผ่นดินรัชกาลที่ห้าครับ ในวัยเด็กเนี่ยเจ้าสีเนี่ยเป็นลูกรักของพ่อมากนะครับจำความได้เนี่ยเธออายุเพียงสามขวบเวลาเจ้าหลวงเนี่ยออกขุนนางเธอก็มักจะติดตามออกไปด้วยอยู่เสมอครับ กระทั่งปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เนี่ยสยามก็ส่งหลวงชาญภูเบศรนะครับหรือว่าสวัสดิ์ภูมิรัตน์เนี่ยจากส่วนกลางขึ้นไปเป็นข้าหลวงประจำนครน่านครับ อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองด้วยการดึงอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางในแผ่นดินรัชกาลที่ห้านั่นแหละครับ และก็หลวงชาญภูเบศรเนี่ยก็ได้เป็นข้าหลวงประจำนครน่านซึ่งปีต่อมาเนี่ยก็ได้เลื่อนขึ้นเป็นพระพรหมสุรินทร์ครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยเมื่อเจ้าสีเนี่ยออกรับขุนนางพร้อมกับเจ้าหลวงนะครับมีเจ้าอุปราชซึ่งเป็นอาของเธอครับแล้วก็พระพรหมสุรินทร์ก็คือข้าหลวงประจำนครน่านนะครับรวมอยู่ด้วยครับ เธอเป็นเด็กซุกซนอยู่ครับแล้วก็อยู่ไม่สุขครับเที่ยวนั่งตักเจ้าหลวงบ้างเจ้าอุปราชบ้าง เมื่อสังเกตเห็นรองบาทหนังของเจ้าอุปราชไม่มีเชือกผูกปล่อยอ้าเอาไว้เนี่ยเธอก็ทักไปว่ารองเท้าทำไมไม่มีเชือกผูกครับทำให้ทั้งเจ้าหลวงเจ้าอุปราชแล้วก็คุณพระเนี่ยหัวเราะกันครื้นเครงนะครับ นี่ก็อาจเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ขุนนางสยามสนใจธิดาพระเจ้าน่านมากครับขุนนางสยามก็คือพระพรหมสุรินทร์มีภรรยาชื่ออุ้นนะครับซึ่งต่อมาเนี่ยได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นคุณหญิงนะครับในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ครับ คุณอุ้นเนี่ยเป็นสตรีหัวก้าวหน้าอย่างยิ่งในสมัยนั้นนะครับเธอเคยไปศึกษาเล่าเรียนในประเทศฝรั่งเศสแล้วก็พูดภาษาอังกฤษและก็ฝรั่งเศสได้คล่องครับทั้งยังเข้านอกออกในพระราชฐานได้อย่างสะดวกนะครับเพราะว่าคุณอุ้นเป็นที่โปรดปรานของสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีครับ แม้ว่าเจ้าศรีเนี่ยจะเป็นลูกรักของเจ้าหลวงแห่งเมืองน่านนะครับแต่เมื่อพระพรหมสุรินทร์เนี่ยเอ่ยปากขอเจ้าศรีเนี่ยมาเป็นลูกบุญธรรม พระเจ้าสุริยพงศ์พริษเดชก็ยกให้ครับ และต่อมาเนี่ยเมื่อพระพรหมสุรินทร์เนี่ยย้ายไปเป็นข้าหลวงพิเศษชำระความอยู่ที่เมืองชลบุรีนะครับในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า และก็ได้เลื่อนขึ้นเป็นพระยาชลบุรานุรักษ์ผู้ว่าราชการเมืองชลบุรีในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เนี่ยเจ้าสีก็ได้ย้ายมาอยู่โรงเรียนประจำที่กรุงเทพครับณโรงเรียนสุนันทาลัยครับแล้วก็โรงเรียนวังหลังของแหม่มโคนะครับซึ่งก็คือโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยในปัจจุบันนี้แหละครับ ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะครับให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมขุนพิษณุโลกประชานาถเสด็จออกไปทรงศึกษาวิชาการทหารณประเทศรัสเซียครับ จึงเลื่อนให้พระยาชนบุรานุรักษ์เนี่ยเป็นพระยามหิบาลบริรักษ์ครับเพื่อเป็นพระอภิบาลในสมเด็จเจ้าฟ้าพระองค์นั้นนะครับแล้วก็ให้เป็นอัครราชทูตประจำนะครับณกรุงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในปีถัดมาครับ ในระยะแรกเนี่ยคุณหญิงอุ้นเนี่ยนำตัวเจ้าศรีพรหมาถวายไว้ในพระอุปการะนะครับในสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีให้อยู่ในราชสำนักครับเนื่องจากว่าไม่กล้าที่จะพาธิดาบุญธรรมเนี่ยออกไปด้วยครับเพราะว่าเกรงว่าจะหนาวจนทนไม่ไหวครับ แต่ต่อมาอีกสามปีครับเมื่อเจ้าศรีอายุได้สิบสองปีแล้วเนี่ยเจ้าคุณและก็คุณหญิงจึงได้ขอรับตัวออกไปอยู่ที่รัสเซียด้วยกันครับ เธอใช้ชีวิตอยู่ในรัสเซียกระทั่งหมดวาระต้องกลับสยามครับแล้วก็ก่อนที่จะกลับสยามเนี่ยคุณหญิงอุ้นได้พาเจ้าศรีเนี่ยไปศึกษาเพิ่มเติมระหว่างพำนักในอังกฤษเป็นเวลาอีกหกเดือนด้วยนะครับก็นับว่ามีโอกาสในขณะที่เจ้านายผู้หญิงพระองค์อื่นๆเนี่ยไม่ได้มีโอกาสมากขนาดนั้นนะครับ และเมื่อกลับจากต่างประเทศแล้วเนี่ยเจ้าศรีพรหมาก็เข้ารับราชการในพระราชสำนักของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับครั้นถึงปลายรัชกาลที่ห้าเนี่ยเธอก็เป็นสาวเต็มตัวครับแล้วก็มีความงดงามมีวิชาความรู้ดีครับทั้งที่ไม่ได้เรียนสำเร็จจากสถานศึกษาใดๆเลยนะครับมีความเป็นตัวของตัวเองนะครับผิดกับชาววังโดยทั่วไปนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเพราะเธอได้มีโอกาสไปเติบโตอยู่ในต่างประเทศนะครับ และก็มีน้ำใจโอบอ้อมอารีครับจึงเป็นที่พอพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับถึงกับโปรดจะให้รับราชการเป็นเจ้าจอมนะครับซึ่งก็ต้องบอกครับว่าการที่ผู้หญิงชาวสยามไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือเจ้าด้วยกันเนี่ยได้รับพระกรุณาโปรดให้เป็นเจ้าจอมเนี่ยไม่ใช่เรื่องปกติเลยนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีอย่างยิ่งเลยครับในชีวิตลูกผู้หญิงสักคนนะครับ แต่ว่าเจ้าศรีพรหมาเนี่ยก็กราบบังคมทูลปฏิเสธนะครับแล้วก็ปฏิเสธเป็นภาษาอังกฤษไปนะครับโดยเชื่อว่าเธอเนี่ยเคารพพระองค์ท่านในฐานะพระมหากษัตริย์ครับมิได้รักใคร่พระองค์ท่านในทางชู้สาวครับ ในหลวงรัชกาลที่ห้าท่านท่านก็จึงทรงพระเมตตาครับโปรดให้เป็นไปตามอัธยาศัยเลยครับนับว่าเป็นความกล้าหาญของเจ้าศรีมากนะครับและก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าแผ่นดินโดยแท้เลยนะครับ นอกจากนี้สมเด็จพระปิยมหาราชรัชกาลที่ห้าเนี่ยยังทรงพระเมตตาต่อเธอตลอดรัชกาลนะครับทรงฉายรูปเจ้าศรีพรหมาไว้ด้วยฝีพระหัตถ์นะครับก็คือถ่ายรูปเจ้าศรีพรหมาไว้ด้วยพระหัตถ์ท่านเองนะครับ แล้วก็ทรงตั้งไว้ที่ห้องพระบรรทมบนพระที่นั่งอัมพรสถานนะครับจนพระองค์สวรรคตในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เลยล่ะครับ ภาพของเธอที่ว่าเนี่ยเจ้าศรีเคยฟื้นความหลังเอาไว้ครับว่าทรงฉายเมื่อยังอยู่ในวังนะครับอายุ สิบเจ็ด ปีครับในราวปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ครับ เจ้าศรีพรหมาเนี่ยชื่นชอบพระราชนิพนธ์เงาะป่าของรัชกาลที่ห้ามากนะครับเมื่อถึงวัยที่มีครอบครัวแล้วนะก็ชอบเล่าให้ลูกหลานฟังครับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะมาจากการที่เธอเนี่ยได้ถวายงานในขณะที่ทรงพระราชนิพนธ์ครับก็ได้เห็นได้ฟังเมื่อเงาะป่าพิมพ์ครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยในบทพระราชนิพนธ์เนี่ยก็มีคนตีความบทพระราชนิพนธ์บางส่วนแล้วเป็นข้อสังเกตถึงตัวเธอด้วยนะครับบทพระราชนิพนธ์ตอนนั้นเขียนอย่างนี้ครับบอกว่าแม้แต่เดิมเริ่มรู้ความตระหนัก จะห้ามหักจิตไว้ให้หนักหนา ไม่ชิงรักหักหานดวงการดา เพราะความแสนเสน่หาหักอาลัย ถึงจะยอมออมอดไม่เอิบเอื้อม ก็ไม่เสื่อมซาคิดพิษสมัย จะฝังรักสลักรูปไว้ภายใน ก็มีคนตีความนะครับว่าว่าแสดงความในถึงการปฏิเสธที่จะเป็นเจ้าจอมของเจ้าสีล่ะครับ แต่ว่าพระองค์ท่านก็ยังทรงพระเมตตาจะฝังรักสลักรูปไว้ภายใน ก็น่าคิดนะครับ จากหนังสือชีวิตในวังสมัยพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวของหม่อมศรีพรหมากฤดากรเนี่ย เธอได้บันทึกเรื่องราวในวันสวรรคตของรัชกาลที่ห้าเอาไว้น่าสนใจอย่างยิ่งครับ เป็นบรรยากาศที่เมื่อเราอ่านบทบันทึกของหม่อมศรีพรหมาแล้วเนี่ยก็จะนึกภาพตามไปได้ไม่ยากเลยครับ ในบางส่วนบอกไว้แบบนี้ครับ บอกว่า วันนั้นก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะครับ บรรยากาศเงียบเหงามาก บนพระที่นั่งก็สงัด โดยปกติเวลาใกล้เที่ยงจะมีผู้คนเดินขวักไขว่ เพราะพระเจ้าอยู่หัวบรรทมตื่นแล้ว และจะเสวยพระกระยาหารกลางวัน แต่วันนี้ไม่มีเสียงอะไรเลย แม้แต่เสียงพูดกัน ผู้เขียนนี่หมายถึงหม่อมศรีพรหมานะครับ ได้แต่สันนิษฐานว่าคงประชวรหนัก ขอทวนกล่าวถึงฝ่ายผู้เขียนว่าในระยะนั้นต้องนอนพักในเวลากลางวัน เพื่อรับเวรในเวลากลางคืน เฉพาะในวันนี้หลับไม่ลง เพราะใจเป็นห่วง และทุกคนก็นั่งจับเจ่าเหงาหงอย ตาจ้องไปทางชั้นสามของพระที่นั่งอัมพรสถาน ซึ่งอยู่ตรงข้ามตำหนักสมเด็จ ซึ่งได้รับพระราชทานนามว่าสวนสี่ฤดู ระหว่างเวลาพักกลางวันในวันนั้น ผู้เขียนไม่ได้พักผ่อนหรือนอนหลับเลย ได้แต่เดินใจลอย และไม่ได้พูดคุยจอแจกับเพื่อนๆเช่นเคย จนพลบค่ำจึงจำเป็นต้องบังคับตัวเองให้นอน เพราะอีกไม่ช้าก็ต้องไปรับเวร ในที่สุดก็หลับไป มาตกใจตื่นเพราะมีตัวอะไรมากัดหัวแม่เท้าจนเลือดไหล พร้อมกันก็ได้ยินเสียงหนูประมาณว่าหลายสิบตัว ยกขบวนกันวิ่งไปวิ่งมาเหนือฝ้าเพดานในอาคารที่ผู้เขียนอยู่ ผู้เขียนเคยได้ยินผู้ใหญ่เล่ากันว่า เมื่อหนูร้องกุกกุกจะมีเหตุไม่ดีเกิดขึ้น แต่ผู้เขียนไม่เคยได้ยินจึงมีความกลัวเป็นอย่างยิ่ง ประกอบด้วยพระเจ้าอยู่หัวก็กำลังทรงพระประชวรอยู่ ขณะนั้นเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาเห็นจะได้ บรรยากาศเงียบสงัด แต่เมื่อมองไปยังพระที่นั่งอัมพร ซึ่งมองเห็นพระบัญชรชั้นสามได้ถนัด ทันใดนั้นผู้เขียนก็เห็นดวงดาวหนึ่งส่องแสงสว่าง ลอยอยู่ในระดับเดียวกันกับพระแท่นบรรทมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้เขียนคะเนได้เพราะเคยขึ้นเฝ้าเวลาเสวยเนืองๆ ดาวนี้มีแสงสว่างมากยิ่งกว่าดาวดวงใดๆที่ผู้เขียนเคยเห็น และมีหางยาวพาดไปทางพระที่นั่งอนันตสมาคม คล้ายแสงไฟฉายใหญ่ๆ จึงทราบว่าเป็นดาวหางที่ชื่อว่าแฮร์รี่ ก็คือดาวหางฮัลเล่นะครับ ที่โจษจันกันในขณะนั้น ผู้เขียนยืนพิงประตูไม่อาจเคลื่อนไหวได้อยู่พักหนึ่ง จึงได้สติว่าต้องไปเปลี่ยนเวรเจ้าจอมถนอมในไม่ช้า ซึ่งเธอได้ตามเสด็จสมเด็จขึ้นไปเฝ้าพระอาการประชวรอยู่บนพระที่นั่งอัมพรชั้นสาม ชั้นสามเงียบกริบได้ยินแต่เสียงคล้ายเสียงกรนมาจากห้องพระบรรทม เมื่อไปถึงเห็นสมเด็จทรงบรรทมกับพื้นอยู่สุดห้องบรรทมพระเจ้าอยู่หัว เนื่องจากผู้เขียนไม่เคยเห็นอาการเจ็บในขณะหนัก ซึ่งภาษาสมัยใหม่เรียกกันว่าเข้าขั้นโคม่า ดังนั้นเมื่อได้ยินเสียงคล้ายเสียงกรนจึงนึกว่าในหลวงทรงสบายขึ้นแล้วและกำลังบรรทมหลับสนิทจึงดีใจเป็นอันมากนึกว่าจะนอนให้สบายเสียที และก็ได้ล้มตัวลงนอนที่ปลายพระบาทสมเด็จ ด้วยอารามดีใจที่ในหลวงทรงสบายขึ้นแล้วและเห็นสมเด็จบรรทมอยู่ และเนื่องด้วยความตึงเครียดให้หย่อนคลายลงประกอบกับความเหนื่อยอ่อนมาทั้งวันดังนั้นเมื่อล้มตัวลงหนุนพระที่สมเด็จจึงหลับปุ๋ยไปในทันที มาตกใจตื่นเมื่อได้ยินเสียงร้องเซ็งแซ่ซึ่งขณะนั้นผู้เขียนเหลือที่จะเดาว่าเป็นเสียงอะไร เหลือบตาไปดูนอกห้องบรรทมเห็นคนจำนวนมากมายกำลังหมอบซบกับพื้นเป็นกองกองไม่ทราบว่าใครเป็นใคร เมื่อผู้เขียนทราบว่าเสียงเซ็งแซ่ข้างต้นเป็นเสียงร้องไห้ของคนจำนวนมากพร้อมๆกันจึงทราบว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสวรรคตแล้ว ต่อมาผู้เขียนได้รับหมายให้ไปเป็นนางร้องไห้ก็ไปตั้งแต่แปดโมงเช้าในวันนั้นโดยแต่งชุดขาวทั้งชุด ผู้เขียนได้ไปนั่งร้องไห้อยู่ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท การร้องไห้นั้นแท้จริงเป็นการร้องเพลงอย่างเศร้าที่สุด เกิดมาผู้เขียนก็เพิ่งเคยได้ยินขณะนั้นผู้เขียนอายุอยู่ในราว สิบเก้าถึงยี่สิบ และรู้สึกว่าเพลงร้องไห้นี้ช่างเศร้าเสียนี่กระไรทุกคนน้ำตาไหลรินจริงและสะอื้นจริงๆยิ่งมีเสียงปี่ที่โหยหวนและเสียงกลองชนะเลยยิ่งไปกันใหญ่ อ่านบทบันทึกของหม่อมศรีพรหมาแล้วก็นึกถึงบรรยากาศในวันสวรรคตของรัชกาลที่ห้าได้ไม่ยากนักเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยหม่อมศรีพรหมาในแผ่นดินถัดมาก็ได้เป็นชายาของหม่อมเจ้าครับ หม่อมสุภาพซึ่งเป็นหม่อมของเสด็จในกรมพระนเรศวรฤทธิ์นะครับก็คือพระองค์เจ้ากฤษฎาภินิหารซึ่งเป็นพระอนุชาต่างพระมารดาของรัชกาลที่ห้านั่นแหละครับ หม่อมสุภาพเป็นหม่อมมารดาของหม่อมเจ้าสิทธิพรกฤดากรนะครับเคยมาขอหม่อมศรีพรหมาเนี่ยจากคุณหญิงอุ้นแล้วนะครับตั้งแต่หม่อมศรีพรหมาเนี่ยอายุราวสิบห้าปีเมื่อ สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ครับ แต่ครั้งนั้นน่ะคุณหญิงเกี่ยงว่าถ้าท่านสิทธิพรจะมาเป็นเขยเนี่ยต้องทำมาหากินตั้งเนื้อตั้งตัวให้ได้ก่อนครับจึงจะเลี้ยงลูกสาวท่านได้ ท่านชายสิทธิพรก็อุตส่าห์ไปทำมาค้าขายกับหม่อมมารดานะครับแต่ก็ปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จครับจึงเข้ารับราชการจนเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ในรัชกาลที่หกครับและก็ได้เป็นอธิบดีกรมกษาปสิทธิการนะครับและก็กรมฝิ่นครับ ระหว่างนั้นเองครับในปี สองพันสี่ ร้อยสี่สิบเจ็ด ท่านสิทธิพรก็ไปมีหม่อมคนหนึ่งครับ ก็คือหม่อมทิพย์ และก็มีบุตรชายคือหม่อมราชวงศ์อำนวยพรนะครับ แต่ว่าหม่อมคนนี้ถึงแก่กรรมไปก่อนครับ ท่านจึงกลายเป็นพ่อม่ายตั้งแต่ยังหนุ่มเลยครับ ต่อมาเนี่ยพอเปลี่ยนแผ่นดินมาในสมัยรัชกาลที่หกเนี่ยก็ทรงพระกรุณาตรัสขอเจ้าศรีพรหมาจากสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ เพื่อให้เสกสมรสกับหม่อมเจ้าสิทธิพรครับ เพราะรัชกาลที่หกเนี่ยทรงคุ้นเคยกับท่านสิทธิพรมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ครับ ศึกษาร่วมกันที่อังกฤษนะครับ แล้วก็ทรงเล่นละครร่วมกันมานะครับ หม่อมศรีก็เล่าเรื่องนี้ไว้บางตอนครับ บอกว่ารัชกาลที่หกเสวยราชแล้ว ก็ขอกันไปขอกันมา ยายไม่รู้จักเขา ยายนี่หมายถึงหม่อมศรีพรหมานะครับ ท่านเล่าไว้เมื่อตอนที่ท่านอาวุโสแล้วนะครับ จนกระทั่งในหลวงรัชกาลที่หกไปขอแม่ท่าน ถ้าไม่ได้ขอแม่ท่านนะ ไม่มีวันได้ ท่านไม่ปล่อยไป ซึ่งกว่าจะได้แต่งงานกันเนี่ย หม่อมศรีพรหมาก็อายุถึง ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ คือในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ซึ่งก็นับว่ามากสำหรับผู้หญิงในยุคสมัยนั้นเลยนะครับ และทั้งคู่ก็มีทายาทด้วยกันสองคนก็คือหม่อมราชวงศ์เพ็ญศรี และก็หม่อมราชวงศ์อนุพรครับ หม่อมศรีพรหมาเนี่ยเธอยังเล่าต่อไปครับว่าตอนแต่งงานกันเนี่ยท่านรับราชการอยู่ด้วยกันครับ ก็ทำราชการอยู่อีกสองหรือสามปี ต่างคนก็ต่างเบื่อครับ ก็คือเบื่อกรุงเทพ บอกว่าเราไม่ชอบครับ ไอเราก็เคยอยู่ในวัง ขี้เกียจ มันไม่ฟรี เป็นข้าราชการก็เป็นแบบนั้น เราเตรียมตัวพร้อมละ พอราชการอนุญาตก็แจวเลย อยากเต็มทีไม่อยากอยู่เลยกรุงเทพ ท่านขยายความต่อไปครับว่ามันไม่สนุกในวัง มันซ้ำๆซากๆ สู้ไปอยู่ในป่าไม่ได้ว่างั้นเถอะ ไม่ชอบอยู่ในบ้านในเมืองกับคนทั้งหลาย อยู่มาพอแล้ว คือท่านก็อยู่ในวังมาตั้งแต่เก้าขวบแล้วครับ แล้วก็เข้าๆออกๆอีกหลายครั้งทีเดียวนะครับ อาจารย์สศิวรักษ์เนี่ยเคยอธิบายการออกจากราชการของหม่อมเจ้าสิทธิพรนะครับ ไว้ได้อย่างน่าสนใจว่าท่านเห็นว่าระบบราชการมันอิ่มตัวครับ ในสมัยของท่าน อนาคตของประเทศไม่ได้อยู่ที่ขุนนางครับ แต่อยู่ที่กสิกรรมครับ เพราะว่าคนไทยเนี่ยเป็นชาวไร่ชาวนามาช้านาน แล้วก็มีผลผลิตเลี้ยงชีพได้ครับ ทั้งในสมัยนั้นเนี่ยการเกษตรแนววิชาการสมัยใหม่ก็เริ่มปรากฏขึ้นแล้วครับ ในต่างประเทศ แต่ว่าคนไทยเนี่ยยังไม่ตื่นตัวกันครับ ท่านทั้งสองก็จึงเห็นว่าถ้าชนชั้นสูงเนี่ยออกไปประกอบอาชีพเป็นกสิกรเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อวงกว้างมากขึ้นแหละครับ และก็ด้วยเหตุนี้ครับเมื่อหม่อมเจ้าสิทธิพรลาออกจากราชการก็จึงไปทำไร่ทำนากันที่ฟาร์มบางเบิดครับในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเป็นที่ดินมรดกจากเจ้าคุณและก็คุณหญิงมหิบาลบริรักษ์ ซึ่งเรื่องนี้พระองค์เจ้าบวรเดชนะครับซึ่งเป็นเจ้าพี่คือเป็นพี่ชายของท่านสิทธิพรเนี่ยเคยรับสั่งถึงที่บางเบิดนี้ว่าอยู่นอกฟ้าป่าหิมพานต์เลยทีเดียวครับ อย่างไรก็ดีครับ ในรัชสมัยถัดมาในปี สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปก หรือว่าพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยก็โปรดให้หม่อมเจ้าสิทธิพรเนี่ยกลับเข้ามารับราชการอีกครั้งนะครับ ในตำแหน่งอธิบดีกรมตรวจกสิกรรมที่ตั้งขึ้นใหม่ครับ และก็ออกจากราชการอีกครั้งเมื่อคณะราษฎรเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ จุดเปลี่ยนสำคัญอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ฟังครับ หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองได้สักปีเศษครับ พี่ชายของท่านคือพระองค์เจ้าบวรเดชได้ก่อกบฏขึ้นในสมัยรัฐบาลของพระยาพหลพลพยุหเสนาครับ จนถูกปราบปรามลงได้ในที่สุดครับ ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยหม่อมเจ้าสิทธิพรก็ร่วมในขบวนการนี้ด้วยครับ จึงถูกศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตนะครับ ติดอยู่ที่บางขวางแล้วก็เกาะตะรุเตา รวมถึงเกาะเต่าด้วยครับ รวมๆแล้วเนี่ยถึง สิบเอ็ด ปีด้วยกันครับ ก่อนที่จะได้รับพระราชทานอภัยโทษ และก็นิรโทษกรรมในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด และ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ตามลำดับครับ หม่อมศรีเนี่ยเล่าถึงเรื่องตอนนี้เอาไว้นะครับว่า เมื่อพระองค์เจ้าบวรเดชมาส่งชวนให้ท่านร่วมงานด้วยนั้น ท่านทรงปรึกษาฉัน ฉันทูลท่านว่าถ้าท่านจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์แก่บ้านเมืองแล้ว แม้จะเสี่ยงเพียงไร ฉันก็เห็นด้วยและสนับสนุนท่านเต็มที่ สิบเอ็ด ปีที่ถูกจองจำในหม่อมศรีเนี่ยต้องประคับประคองกิจการของฟาร์มเพียงลำพังนะครับ สืบสานรักษาแล้วก็ต่อยอดงานฟาร์มบางเบิดแต่เพียงผู้เดียวครับ หลังจากได้รับพระราชทานอภัยโทษและก็นิรโทษกรรมแล้วเนี่ยชีวิตทางการเมืองของท่านสิทธิพรก็ยังขึ้นสูงอีกครั้งครับ หลังการรัฐประหาร แปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับ ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ระยะเวลารวมแล้วประมาณ เจ็ด เดือนครับ หลังจากนั้นเมื่อมีอายุมากขึ้นทุกทีเนี่ยท่านก็ไม่อาจที่จะรักษากิจการเอาไว้ได้นะครับ ทั้งสองท่านจึงขายฟาร์มบางเบิดให้กับจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ครับ และก็ย้ายไปมีสวนเล็กๆอยู่ที่หัวหิน ถึงปี สองพันห้าร้อยหก หม่อมเจ้าสิทธิพรก็มีพระชนครบ แปดสิบ ปีแล้วนะครับ มีงานเลี้ยงกันย่อมๆในวงพระญาติสนิท และก็มิตรสหายจำนวนไม่น้อยแล้วครับ ท่านรับสั่งว่าถ้าทรงเป็นอะไรไปขอให้หม่อมเจ้าจงจิตถนอมดิศกุลเนี่ยทรงช่วยรับจัดการพระศพนะครับ และก็ทรงขอร้องว่าถึงอย่างไรอย่างไรก็อย่าให้แม่ศรีได้ตายไปก่อนฉัน อาจารย์สศิวรักษ์เนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าคงเป็นเพราะตั้งแต่สมัยสมรสอยู่ด้วยกันมาเนี่ยหม่อมศรีเนี่ยปรนนิบัติถวายความสุขในทุกสถานครับ ทั้งการงานการครัวไปจนถึงเป็นเพื่อนคู่คิดที่คอยเกื้อกูลสนับสนุนครับ ไม่ว่าในยามสุขหรือว่ายามทุกข์เนี่ยก็เข้าใจกันนะครับ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขจนอาจกล่าวได้ว่าเป็นตัวอย่างของคู่สามีภรรยาในอุดมคติก็ว่าได้ครับ และหลังจากที่ได้รับรางวัลแม็กไซไซในสาขาบริการสาธารณะในปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ ครั้นถึงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพั ห้าร้อยสิบสี่ หม่อมเจ้าสิทธิพรกฤดากรก็สิ้นชีวิตตักใสลงครับ โดยพระชันษา แปดสิบแปด ปีครับ หลังจากนั้นเนี่ยมีการสำรวจประชากรและก็ทำทะเบียนสำมะโนครัวนะครับ มีผู้มาขอให้กรอกลงไปในใบสำคัญว่าหม่อมศรีเนี่ยจบการศึกษาชั้นใดครับ เธอก็บอกว่าไม่เคยได้รับปริญญาครับ แล้วก็ซักต่อไปว่าให้กรอกวิทยาฐานะว่าจบเทียบชั้นมัธยมใด เธอก็ตอบว่าประถมสี่ฉันยังไม่จบเลย ซึ่งข้อความนี้ทราบถึงนายป่วยอึ้งภากรนะครับ ซึ่งเคารพนับถือกับหม่อมเจ้าสิทธิพร และก็ชายาก็คือหม่อมศรีเนี่ยเป็นอันมากครับ เมื่อคุณป่วยได้เป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยก็เลยปรารภถึงคุณความดีของหม่อมศรีพรหมานะครับว่าลำพังท่านชายเนี่ยถ้าไม่ได้สตรีพิเศษเช่นนี้เป็นชายาเนี่ยย่อมยากครับที่จะบำเพ็ญประโยชน์แก่วงการกสิกรรมไทยได้กว้างขวางขนาดนั้นนะครับ และก็ทั้งตัวของหม่อมศรีเองก็ทำคุณประโยชน์ให้แก่สตรีไทยทั้งในทางสังคมสงเคราะห์เป็นอเนกครับ และได้ขอให้มีการเตรียมประวัติของหม่อมศรีไว้อย่างไม่เป็นทางการนะครับ เพื่อขอรับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในสาขาวิชาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ครับ แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ทันได้เกิดขึ้นครับ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซะก่อนครับ จนอาจารย์ป่วยอึ้งภากรเนี่ยต้องพ้นจากแผ่นดินไปครับ แม้ว่าหม่อมเจ้าสิทธิพรและก็หม่อมศรีพรหมมาเนี่ยจะไม่ได้สนใจในเรื่องโลกหน้าหรือว่าเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดนักละครับ แต่เมื่อท่านสิทธิพรเนี่ยสิ้นชีพตักใสไปแล้วเนี่ยหม่อมศรีเนี่ยยืนยันนะครับว่าท่านชายเนี่ยเสด็จกลับมาเยี่ยมแทบทุกคืนครับ แม้จะไม่เห็นร่างแต่ก็ได้ไออุ่น และท่านก็ทรงหมุนนาฬิกาปลุกดังเช่นที่ทรงทำมาเสมอครับ ถึงกับเพ้อทำท่าไขลานนาฬิกาเมื่อยามที่ประชวรหนักนะครับ เรื่องนี้หม่อมศรีเนี่ยได้จดบันทึกเป็นหลักฐานไว้ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยทีเดียวครับ หม่อมราชวงศ์เพ็ญศรีธิดาของหม่อมศรีเนี่ยเล่าว่า ตามบันทึกของแม่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยพ่อจะมาไขลานนาฬิกาเรือนนั้นทุกคืนครับ บางครั้งก็มาจับที่แขนเขย่าเท้า บางคืนก็จะมาเข้าฝันว่าให้ช่วยหน่อย แม่ถามว่าช่วยอะไร ท่านตอบว่าช่วยภารกิจ แต่ก็ไม่ได้ทราบว่าภารกิจอะไรนะครับ ดวงวิญญาณของท่านก็คงจะพะวงอยู่กับเรื่องชาวไร่ชาวนานั่นแหละครับ หม่อมศรีพรหมากฤดากรจากโลกนี้ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ สิริอายุได้ เก้าสิบ ปีครับ และหลังจากพระราชทานเพลิงศพแล้วเนี่ย อัฐิของหม่อมศรีพรหมาเนี่ยก็ได้บรรจุอยู่เคียงข้าง พระอัฐิของหม่อมเจ้าสิทธิพร คู่ชีวิตเพียงคนเดียวของเธอที่วัดชนะสงครามตราบจนถึงทุกวันนี้แหละครับ ชีวิตห้าแผ่นดินของคู่รักคู่นี้นะครับ อาจจะไม่ได้เป็นคู่รักที่โด่งดังอะไรนักหนา ภารกิจและชีวิตของท่านอยู่ในร่องรอยของกาลเวลาและประวัติศาสตร์ครับ แต่ว่าเมื่อได้อ่านเรื่องราวแล้ว ก็รู้สึกสะท้อนความคิดความรับรู้บางอย่างได้เหมือนกันนะครับว่าคู่ชีวิตที่จะอยู่ร่วมกันไปบนพื้นฐานของความรักอย่างมีเหตุผล และก็ไม่รักเพียงแค่ตัวเองเท่านั้น แต่ก็ยังรักสังคมรอบข้าง และก็รักผืนแผ่นดินที่ตัวเองกำเนิด น่าจะเป็นตัวอย่างความรักที่ทำให้เรารับรู้และรู้สึกดีได้ไม่ยากเลยครับ ขอบพระคุณที่ติดตามคนติดเล่านะครับ ผมแนบช่องทางการติดต่อกับคนติดเล่าเอาไว้ในกล่องข้อความด้านล่างแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกความคิดเห็นและก็ข้อมูลใหม่ๆที่กรุณาเสนอแนะมานะครับ ผมอ่านทุกข้อความครับ แล้วก็จะพยายามตอบไปได้ทุกข้อความครับ รวมไปถึงรูปภาพที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องราวในตอนนั้นๆ ผมโพสต์ไว้ใน Facebook เสมอนะครับ ลองไปชมกันแล้วก็เสนอแนะความคิดพื้นที่สนทนาร่วมกันที่นั่นได้นะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อน ผมปิงปอง สวัสดีครับ